เจอคราบมันปุ๊บ ใช้ B สิบสาม S ฉีดเช็ด คราบหมดจด จบกลิ่นเหม็น
B สิบสาม S ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ ไร้สี ไร้กลิ่น ไม่มีฟอง
ฉีดเช็ด กำจัดคราบ สลายกลิ่น ตัวเดียวจบผสมน้ำได้สูงสุดถึง หกสิบ เท่าเลยนะคะ
มาเจอเพื่อนแนะนำให้ใช้ B สิบสาม S นะคะ ครั้งแรกประทับใจมากๆค่ะ เพราะจบครบในหนึ่งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องอาหาร ผ้าม่าน โซฟา และกระจก ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนแล้วค่ะ
คราบไขมันและโปรตีนที่กำจัดยาก B สิบสาม S จัดการได้หมดเลยค่ะ
ไม่มีกลิ่นรบกวนลูกๆ เป็นภูมิแพ้ก็ใช้ได้ไม่กังวลเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั่วไปมีกลิ่นหอม พอทำอาหารกลิ่นแปลกปลอมก็เข้ามาติดที่อาหารค่ะ B สิบสาม S ไร้สี ไร้กลิ่น ไม่มีฟอง แต่ทำความสะอาดได้หมดจดค่ะ
มั่นใจแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ
คุ้มกว่า ประหยัดจริง ต้อง B สิบสาม S เลยค่ะ เพราะว่าผสมน้ำได้ถึง หกสิบ เท่าเลยนะคะ ลืมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแบบเดิมๆ ไปได้เลยค่ะ
เบสใช้แล้วประทับใจ เบสใช้แล้วชอบมากเลยค่ะ
อยากให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่าย เปลี่ยนมาใช้ B สิบสาม S ค่ะ
ทักเลยวันนี้เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ